เมนูยอดฮิตที่อยู่ในใจหลายคนค่อยเสือเ้อเลยว่า หนึ่งในนั้นต้องเป็นปิ้งจีนและทุกครั้งที่กินปิ้งจีนสิ่งที่ต้องสั่งนั่นก็คือหอยนางรมและปิ้งมะเขือเป็นอีอย่างที่เข้ากันสุดๆด้วยเศรษฐกิจในปัจจุบันและบวกที่พวก่อยเป็นคนกินหลายสีให้นั่งกินยูฮันส3าตัวมันกระโบอีมรสชาติที่พวกเขาหอยหาแบบต้นฉบับสนั่นเฮ็ดเองดีก่อนในเบิ่งคลิปนี้ไปเฮ็ดเป็นแน่นอนรับประกันความแซบแบบแซบดากสุด ก่อนอื่นมดเขาต้องไปซื้อหอยที่มีขายทั่วไปตามทองตลาดกิโลซ้าวหาสามสิบพันแบบล่างเรียบร้อยกับมีแต่เฮามีผูเชวชาญทางด้านหอยกับเลยซื้อแบบออกมาจากขี้ตมให้เราล่างเพราะว่าผู้ชายคนนี้ขืนซื้อหรือสารในการจัดการกับวัตถุดิบดังกล่าวว่าเขาจะเป็นการแกะแงะงัดพังเฮ็ดวิธีต่างๆจนเห็นให้หอยออกมาเพียงใช้เวลาบดหอยตัวทมิฐของเราก็เหมือนตาาลากาออกมาเอาแกะงัดเอาดึง ดึงออกมาแล้วบึงสีหน้าก็หูว่าราภูมิใจสำเร็จห,หลังจากล่างทําความสะอาดหอยออกมาเรียบร้อยแล้วสําหรับสูตรนี้แมนเราจะแกะเนื้อหอยออกจากกาบของมันแล้วเอาไปล่างกับโซดาอีกบาดหนึง่งเพื่อให้ประกันว่าหอยจะมีความสะอาดแท้ๆ หลังจากล่างหอยสําเร็จสิ่งที่สําคัญโบเพกันก็นกนคือกระเทียมซึ่งเป็นนางเอกของงานนี้เลยค่อยพยายามแกะกระเทียมประมาณ30นาทีเป็นขั้นตอนที่โคตรเมื่อยและหากระคิดออกว่าตลาดก็มีขายกระเทียมบดกันเลยขี่รถจักรออกไปซื้อสวมวิญญาณเด็กแว่นแล้วมาเทใส่กระมังเคล็ดลับที่จะเห็นให้กระเทียมแซ่บนั่นเราต้องเอาน้ามาล่างมันก่อนเพื่อเวลาไปเจียวแล้วกระเทียมจะบ่มีความขมออกมา สำหรับน้ำมันที่ใส่เจียวกระเทียมแมรนห้าออกมาจากน้ำมันกากหมูไม่ไหมเพื่อให้ได้ความหอมหรือเจ้าจะใส่น้ำมันอย่างก็ได้เล้วแต่สะดวกเมื่อน้ำมันห้อนเล้วเัาก็ใส่กระเทียมลงไปตามด้วยกุ้งแห้งเพื่อให้ได้ความหอมแบบทะเลทะเลหรือว่าไผ่บุมักบูไซก็ได้เจียวกระเทียมมักเพชรเจียวหาซื้อได้ทั่วไปตามห้านขขยเครื่องจีนเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสันให้มันสวยงามหรือว่าไผ่มักเพชรก็สามารถบดมักเพชรเล้วเอามาใส่ก็ได้ตามด้วยสดหอยผงนัวใส่หลายแซบหลายขนมจีน

<Not> ขั้นตอนการปิ้งเริ่มจากเอาเปลือกหอยลงไปปิ้งให้มันมีความห้อนทาน้ำมันให้เกิดความหอมและบอ่อยหอยติดกับเลือกตามด้วยหอยที่เฮแซีอิดาไว้ mm hmm. เ่าเฮ็ดเองอยากใส่หลายใส่น้อยก็ตามใจเลยจนกว่าหอยเริ่มมีน้ำฝนออกมาจึงใส่กระเทียมเจียวลงไปอย,ยอยากใส่หลายก็ใส่อยากใส่น้อยก็ใส่แล้วเตาเลยเดอ้อสิบนาทีไว้ปันตาเห็นหลังจากผ่านไปสิบนาทีใส่เซเส้นร้นใส่ลงไปแต่แนะนำว่าเซ้นร้นนั้นต้องเป็นเส้นร้นปียกหลังจากนั้นก็ทาซีอิ๊วจีนลงไปเพื่อให้เซร้อนมีรสชาติตามด้วยหอม บัวแลมบักเพชที่หาวซอยไว้โหยลงไปตกแต่งเพื่อความสวยงามถ้าจักหน่อยเห็มันเกิดมีกินหอมยกใส่จานแบบยั่ยวๆจ้าจ้าいただきกิมวส Ah, <laughs> oh, mm. <laughs> ั้นตอนการปิ้งมะเขือแมนเอามะเขือลงไปแล้วปิ้งจนกล่วมันจะอ่อนหลังจากนั้นให้เอามีดพากลางแบ่งออกเป็นสองสีกแล้วท้าซิอ๊วจีนลงไปเพื่อให้เกิดมีรสชาติซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าจีนเลยแล้วเขาก็เอาหมูซาี่คั่วกับกระเทียมเจียวแล้วตกแต่งด้วยกากหมูที่เขาบดลงมาตามด้วยผักหอมเพื่อความสวยงามพร้อมเสิร์ฟและนี่ก็คือปิ้งมะเขือรสชาติตามหา เนี่ยเป็นมะเขือยาใส่เวลาปิ้งไปเมื่อกี้ประมาณห้าหกนาทีเจ้าของเป็นวะอันนี้เซียนมาเด็กโอ้โหปิ้งัครับปิ้งังครับปิ้งังครับไอบอลในหน้ามู่ะบุกเข้มบุกจืดบุกจางบุกเสียบ